กฎของวิชาธาตุของปู่ใหญ่ ปู่ฤาษีบรมครู ปู่ฤาษี กะไรยะโกฏหิมาลายโกฏ ผ้าลาย ปู่ฤาษีตาไฟ ผู้เร้นลับ อยู่ในแดนลี้ลับภูเขาควาย ผู้เป็นบรมครูสอนวิชา ธาตุโลกุตระ พระธรรมเจ้า กฎวิชาธาตุ9ข้อ ของลูก หลานปู่ 1. ใช้มนต์พิทักษ์ศีลธรรมความดีความถูกต้องและดูแลพุทธศาสนาอย่าให้ใครย่ำยีเด็ดขาด 2. ช่วยเหลือผู้อ่อนแอกว่าคนถูกรังแก ถูกเอาเปรียบแต่อย่าให้ถึงตาย สั่งสอนให้เขาเป็นสัมมาทิฏฐิ ข้อ 3. อย่าโลภนิสัยโจร ให้จิตใจเราตั้งมั่นดุจเดียวกับท้องฟ้าและแผ่นดินแผ่นน้ำ คือมีความกว้างขวางชุ่มชื่นแก่สรรพสัตว์ 4. ตั้งมั่นพรหมวิหาร และธรรม เมตตากรุณามุตตาเบกขาในการทุกเมื่อ 5. เสียสละมีน้ำใจ ดุจผืนปฐพี 6. พุทธะเต็มภูมิ หากว่า จะให้วิชาถ่ายทอดแก่ศิษย์ ต้องมั่นใจในดวงคุณธรรมของศิษย์ ต้อง จิตพุทธะเต็มภูมิ 7. เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ดูเหตุผลที่จะช่วย เหลือสรรพสัตว์ทุกครั้ง 8. หากแม้นคิด จาบจ้วงลบหลู่ประมาทปรามาสหลอกลวง ผิดคำพูดผิดสัจจะ ต่อคุณท่าน หลวงปู่ใหญ่ปู่ใหญ่ปู่ฤาษีบรมครู วิชา คุณพระรัตนตรัยพุทธธรรมสงฆ์คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าคุณปู่เฒ่า บรมครูวิชาธาตุ ปู่ฤาษี ครูธาตุครูวิชาครูบาอาจารย์ หลวงปู่ใหญ่ปู่ใหญ่ปู่สำเร็จลุนเนนคำเนนแก้วเนนหงฤาษีเทพเจ้าเทพพรหมเทวดานาคราช เทวดาผู้ดูแลสัมมาทิฏฐิ สืบต่อพระพุทธศาสนาทั้งปวง คุณธาตุทั้งปวงคุณน้ำคุณดินคุณไฟคุณลม คุณผู้มีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ หากแม้นพูดเล่นๆก็เสื่อม ถึงความชิบหาย แก่ตนเอง แต่หากจิตตั้งมั่นทำดี ทุกบาทย่างก้าวเดินแล้วไซก็จะเจริญมั่นคงดังใจหมาย นี่คือ สารสำคัญ นับจากรู้แล้วจงตั้งมั่นในพระไตรรัตน์ รัตนตรัย เถิด ข้อ 9 ทั้งหมดที่กล่าวมาหากถือครองวิชา ไม่ได้เมื่อใด ก็ให้ฝังกลบ ไว้ใต้ร่มโพสี นะโมพุทธายะคุณหลวงปู่ใหญ่ คุณปู่ใหญ่ ปู่ฤาษี องค์ต้นธาตุ ต้นธรรม วิชาธาตุโลกุตระ ปู่ฤาษี ตาไฟ ปู่ฤาษีผ้าลายหิมาลายโกฏองค์ต้นธาตุ ผู้เป็นบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงปู่สำเร็จลุนเณรคำเณรแก้ว เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนลี้ลับ ภูเขาหน่วยภูเขาควายปัจจุบัน ทุกองค์บรมครู